เมื่อเราทำความดีแล้วคนอื่นเห็นว่า ไม่ดีเนี่ยความดีของเราก็ไม่ได้ลดลงไปแต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีหรือทำบาปแล้วคนอื่นมาชมว่าดีบาปที่เราทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ลดลงไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมี สติอดทนอดกลั้นในการทำความดีของเรานั้นท่านถึงให้ใช้ความสงบนิ่งเนี่ย ความวางเฉยเนี่ย ในการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆดังนั้นโอวาทของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ในโอวาทปาติโมกข์ก็คือว่าขันติคือความอดทนอดกลั้นเนี่ยเป็นตบะที่เผากิเลสอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นผู้ที่มี ความอดทนเนี่ยนะก็จะเห็นปัญหาที่ผ่านเข้ามาตามความเป็นจริงนั้นความอดทนความขยันนี่จึงเป็นกุญแจ ไปสู่ความสำเร็จได้คนที่ไม่มี รากฐานของความอดทนเนี่ยก็เหมือนกับว่า เมื่อเรา เกิดความเจ็บป่วยเกิดทุกขเวทนาเกิดความปวดเกิดความเมื่อยขึ้นมาผู้ที่มีความอดทนอดกลั้นก็จะไม่บ่นไม่หงุดหงิดง่ายถือว่าถ้าเกิดว่าเราเจ็บป่วยด้วยแล้วเราหงุดหงิดใจด้วยก็ถือว่าป่วยสองชั้น คือทั้งป่วยทั้งร่างกายด้วยแล้วก็ป่วยทางจิตใจด้วยคนที่เข้ามาดูแลรักษาพยาบาล หรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเกิดความเบื่อหน่าย ขันติจึงเป็นบารมีของผู้ภาคเพียรเป็นกำลัง ของผู้บำเพ็ญพรตนะก็คือว่าผู้ที่ปฏิบัติที่จะบำเพ็ญพรตเนี่ยก็ต้องมีการอดทนต่ออำนาจของกิเลสอดทนต่อความชั่วทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอบายมุขต่างๆอดทนต่อการรักษาจิตของเราให้ผ่องใสตลอดเวลาซึ่งจะเป็นเหตุทำให้กุศลกรรมมีความเจริญขึ้นท่านถึงว่าความอดทนนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญ ขันติคือความอดทนเนี่ยเปรียบเสมือนมือข้างซ้าย สมาธินี่เปรียบเสมือนมือข้างขวาทั้งสองมือนี้ก็จะเกื้อหนุนกันไป ในการปฏิบัติธรรมหรือว่าการที่จะ ทำจิตของเราให้มีความสะอาดหรือพัฒนาจิตให้มีธรรมะสูงขึ้นไปก็เช่นกัน ก็ต้องอาศัยทั้ง ความอดทน คือขันติแล้วก็สมาธิแล้วก็จะเกื้อหนุนให้สำเร็จมรรคผลโดยไม่ยากความอดทนความขมขื่นเนี่ยจะเกิดขึ้นในเบื้องต้นของการทำความดี นะแต่จะได้รับความชื่นชมในบั้นปลาย